สวัสดีแฟนๆ ฮอตสกอร์ทุกท่านครับ กลับมาเจอเจอกันอีกครั้งกับทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ทักแชทกันมาได้เลยครับ ค่ำคืนนี้พลาดไม่ได้กับศึกแห่งศักดิ์ศรีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ระหว่างแชมป์เก่า “เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านต้อนรับแชมป์ใหม่ “หงส์แดงลิเวอร์พูล เจ้าถิ่นของกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอลาเกมนี้จะยังไม่มีกุนอาเกโร่ครับที่มีการบาดเจ็บรวมไปถึงแฟร์นันดิโญที่ติดโทษแบนแต่พวกเขายังมีตัวเลือกอย่างเบร์นาร์โดซิลวา อิคาย กุนโดกัน รวมไปถึงเควินเดอบรอยน์ครับพร้อมปั้นเกมให้กับแนวรุกอย่างราฮีมสเตอร์ลิงและริยาสมาเรส เจอกับ “หงส์แดงของเจอร์เกนคล็อปครับที่เพิ่งฉลองแชมป์ในรอบ สามสิบ ปีไปเป็นที่เรียบร้อยครับ เกมนี้คาดว่าจะจัดหนักจัดเต็มจัดชุดเก่งเหมือนเดิมครับ โดยมีสามประสานแนวรุกอย่างมาเน่ ฟิร์มิโน ซาลา อย่างไรก็ตามครับสถิติการเจอกันในพรีเมียร์ลีก สิบ ฤดูกาลหลังสุดที่ถิ่นเอติฮัดสเตเดียม ปรากฏว่าลิเวอร์พูลสามารถบุกมาเก็บชัยชนะในถิ่นของ “เรือใบสีฟ้าได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้ครับ ผมมองว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับจะสู้เพื่อศักดิ์ศรีครับแม้ว่าจะเสียแชมป์ไปแล้วก็ตาม แต่เกมนี้พวกเขาจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอน และผมมั่นใจครับว่า “เรือใบสีฟ้ามีดีพอที่จะเบียดเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้อย่างแน่นอน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.